ดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮ็ดหยังสู่กินน้อ
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย
จ้าก้อยเนื้อ
ปวดเนื้องามๆปวดเนาะ
ก้อยเนื้อมาเบิ่งกันเลยจ้า
เนื้อสด
จ้าก่อนอื่นเราก็สิซอยเนื้อก่อนเนาะ
ๆครับ
จ้าซอยเนื้อ ป๊าดคืองามคักแท้
แม่นเนื้อสดๆเด้งดึงๆเลย ปวดเนาะ
สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องซอยจุเบิ่งเด้เนาะ
ปวดเนาะ
จ้าก่อนอื่นเราก็ซอยซะก่อนฟักติพอสร้างอุ้ยงาม
เนื้อ เนื้อ เนื้อสะโพก
ก้อยเนื้อ ส่วนสะโพกเนาะจ้าก้อยสูตรพอสร้างนุนเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด งามคักซอยจั่งซี้ก็ได้บ่ต้องฟักก็ได้ เนาะ
แม่น
จ้าซอย ตอนน้อยๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เอาล่ะ แวะมากินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะจ้าพี่ละอยู่ทางร้านเจริญกรขอนแก่นพี่ละจ้าอยู่ถนนกสิกรทุ่งสร้างเนาะจ้า แวะมากินข้าวเช้านำกันจ้าเช้าตาสวดเนาะพ่อสร้าง
ครับ เสาตาสวด
<laughs> เช้าเที่ยงนำกันล่ะ ซั่วสิได้กินเฮ็ดเวียก ซั่วสิแล้วคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าตาสวดเลาะเที่ยง
ซอย
คันแม่นว่าผู้เพิ่นบ่มักกินดิบเราก็เอาไปคั่วก็ได้เนาะ
แม่น
เราก้อยแล้วแล้วเราก็เอาไปคั่วจ้ะคั่วกิน
ได้
เอาเกลือใส่แล้วจ้ะพี่น้อง
ครับผมใส่เกลือนิดนึง ครับผม แล้วก็สิใส่อันนี้จักนึงเพราะให้มันเป็นสีสันจักหน่อย เดี๋ยว
จ้ะใส่เลือดลงไปนิดหน่อย
พอ
จ้ะเพิ่มสีสัน
ครับ
จ้ะบัดนี้ก็สิซอยใบมะกรูดนะจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะเก็บมาแตะกระถางหน้าบ้าน
<laughs> กระเทียม
กระเทียม บัดนี้ก็สิซอยหอมเนาะจ้ะ ซอยหอมเตรียมไว้ใส่ก้อยเนื้อ โอ้ยหอม
ก็หอมเนาะ
นี่จ้ะ บ่เฮ็ดหลายเนาะพอสร้างเฮ็ดหลายซะแล้วก็กินบ่หมด
<laughs> โอ้ยกินสองเผานึง
จ้ะกินสองเฒ่ากินบ่หมดจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ผักจ้ะเฮาก็เตรียมไว้ มีอันหมักลิ้นฟ้าหรือว่าหมักลิ้นไหม้เนาะจ้ะแล้วก็แตงแล้วจ้ะใบโหระพาแล้วก็
มากินใหม่
มะเขือมีส่ำนี้ล่ะจ้ะผักเฮาก็ได้ จ้ะบัดนี้ก็สิทำการปรุงเนาะจ้ะพี่น้อง
ครับผม
เอาดีใส่ลงไปจ้า <laughs> บ่แม่นเบิดแล้วติพ่อสร้าง
หมดแล้ว
หมดแล้ว บ่ไปซื้อใหม่ติ
หมด
ใส่ข้าวคั่ว ดีขวดเบิดบัดนี้เฮาใส่ดีแท้จ้ะพี่น้องใส่ลงไป จ้ะ ก่อนอื่นก็ใส่แป้งนัวอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไปจ้า พริกผง
ปลานิดนึง
หอมจ้าหอม อัน พริกผงข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง จ้าคนๆเข้ากันแล้วบัดนี้ก็สิเอาต้นหอมเนาะจ้าที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยจ้า
อื้อหือหอม
โอ้หอมคักจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามากินนำกัน พุ่นล่ะจ้าแล้วเบิ่งผู้เฮ็ด <laughs> คนเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เอาซิมให้นี่
อือหือพอดีแล้วครับ
ผ่านค่ะ ก้อยเนื้อสูตรพ่อสร้างนุนเด้อจ้า วันนี้ก็สิเทลงจานแม่อ้วนก็สิเอาไปคั่วเนาะจ้า ไปคั่ว เทลงเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยหอมห่วยๆมาได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่อ้วนสิเอาไปคั่วก่อนเนาะจ้าเนาะ จ้าบัดนี้เฮาก็สิใส่ หม้อคั่วเนาะจ้ะพี่น้อง คั่วไปให้สุกละจ้า จ้า เฮาก้อยแล้วแล้วเฮาก็ไปคั่วจ้าคั่ว อันนี้ก็สิเป็น ก้อยเนาะจ้าก้อยขม จ้า พริกนี่ก็เก็บมาแต่หน้าบ้านเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้าผัก หลากหลายอย่าง จ้าแต่แซ่บบ่จ้ามากินนำกันเด้อจ้า ซอยละอ่อนก้อยแล้วก็ไปคั่วเนาะจ้าพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวจ้า แวะมากินด้วยกันนะคะทุกคน จ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจ้าบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศจ้ามากินนั่นข้าวนำแม่อ้วนเนาะจ้าช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บมื้อนี้พามากินข้าวกับ ก้อยเนาะจ้าก้อยเนื้อจ้าพ่อช่างนู้นเราก้อยสู่กิน อันนี้ก็สิเอาไปคั่วเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเนาะจ้าช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บแวะมากินข้าวนำกันเนาะจ้าเช้านี้คนอีสานบ้านเฮาเห็นแล้วก็เอิ้นกันกินข้าวเนาะจ้า ถ้าเบิ่ง ตอนกินเนาะจ้าคลิปนี้ก็แม่อ้วนก็สิขอตัวกินข้าวก่อนนะจ้ารอถาเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน พุ่นละจ้าเบิ่งแซ่บบ่แซ่บ <laughs> แซ่บบ่พ่อช่าง เฮ็ดแล้วก็มานั่งกินเนาะ
อืม
ผักก็หลากหลายอย่างเนาะ พุ่น กินแล้วก็ได้เฮ็ดเวียกต่อบ่พ่อช่าง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ค่ะ